สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมแอมป์ Magnet นะครับ IA-70 นะครับ เป็น Integrate Amp นะครับ ขนาด 30 บวก 30 วัตต์นะครับ อาการก็คือช็อตมาทั้งสองข้างนะครับ เป็น output ช็อตนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ นี่ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนซ่อมไปแล้วนะครับ อะไรอาจจะไม่ใช่ 1% นะครับ อาจจะเป็น 5% นะครับ ทรานซิสเตอร์บางตัวอาจจะเป็นตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ นี่ได้ตรวจเช็ค เรียบร้อยนะครับ การเบื้องต้นก็ จะประมาณนี้นะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้ Magnet นะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ <coughs> สภาพก็สวยๆนะครับ เสียงดีมากนะครับรุ่นนี้ ก็คือ Magnet เนี่ยก็คือน่าจะเสียงดีทุกซีรีส์นะครับ เสียงจะใสมากนะครับ กำลังวัตต์ส่วนมากก็จะไม่ค่อยสูงมากนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม